สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะกับช่วงหยิบชิ้นโบแดง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ
ไฮโซโบเยอะ ติดโบ
นี่ไงยืนติดโบไอ้
ไอ้ยะติดโบของจริงแล้วก็วันนี้ขอมาแจมกับเชียร์อีกหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ ยินดีมาก ๆ พี่โบค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นช่วงของหยิบชิ้นโบแดงหรือจะติดโบโอชา
ครับผม ครับผม
วันนี้สนุกแน่นอนกับพิธีกรติดโบคนนี้ด้วยค่ะ
แน่นอน ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพิธีกรคนอื่นไม่ติดเมียซะแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวผมจะอยู่กับพี่เชียร์แล้วก็คอยดูแลมีอะไรที่น่าจะติดโบเนี่ยจะตามไปดูด้วย
ค่ะ นี่ พร้อมเลยใช่ไหมพี่
พร้อมมากพี่เชียร์
มาเลยค่ะ ภารกิจค่ะ
มาแล้วเหรอ
นี่นะคะ จากชาบูชิ นี่นะคะ
ครับผม
ตามหาสุดยอดหินแสนล้ำค่า
เราก็เลยมาตรงนี้เนี่ยนะ
มาตรงนี้ตรงนี้เนี่ยคือสวนลุม
ครับ โอ๊ตตรงนี้พี่มาบ่อย
พี่มาทำอะไร
ส่วนใหญ่พี่ก็จะมายืนเย็นๆนะค่ำๆหน่อยก็จะมายืนกับเพื่อน
ยืนยันๆคำๆกับเพื่อนปกติเนี่ยเขาจะยืนในสวน
คือยืน
พี่ยืนตรงไหน
ใช่ พี่ก็ยืนในสวนนั่นแหละ
อ๋อ พี่ยืนในสวน
ใช่แต่พี่ยืนออกกำลังอยู่
อ๋อ พี่หยกกำลังอยู่
ใช่ยืดเส้นเพราะมาวิ่ง
ทำไมเราไม่เจอกัน
มาทำอะไร
มายืนอยู่นอกสวน
เดี๋ยวจะมายืนทำไม
โบกรถกลับบ้าน
อ๋อเพิ่งเสร็จงาน
เพิ่งเสร็จงานเพิ่งเสร็จงาน
ใจหายเลยไม่งั้นไม่ต้องเคยเผลอชนกันบ้างแหละนะครับผม
นะ
อ้าว
แต่ว่าตรงนี้เนี่ย โอ้ย่านนี้มีหินแสนล้ำค่าอยู่ตรงนี้ด้วยเพิ่งรู้เหมือนกัน
จ้ะ เพิ่งรู้เพราะจริงๆเส้นนี้เราผ่านไปผ่านมาบ่อยนะ
นั่นสิเนาะอ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปตามหากันเลย ตรงนี้แล้วค่ะ
ลุย ไปเชียร์
จากที่ฟังเกรดประมูลเมื่อสักครู่นี้มีตั้งแต่หลัก10
ครับ
ล้านไปจนถึง100 พี่ชายจะสนใจหลักร้อยนั้นเลยค่ะ
ใช่ 100 ล้าน
100 บาทค่ะ
เดี๋ยว
มีกี่อันบ้างคะ
มีครับมีครับ
โทษนะฮะ100 บาทมีเหรอที่เนี่ย
มีหลักร้อยหลักร้อย
จะบอกว่าหลักร้อยมีเพราะว่าเรา
อ้าวมีจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยเชียร์
ในการประมูลหยกเนี่ยในหนึ่งก้อนจะมีทั้งคุณภาพที่ทำหยกแกะกับ
ค่ะ
ครับ
คุณภาพที่ทำจิวเวลรี่ด้วย ดังนั้นเมื่อประมูลมาแล้วจะมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงหลักล้าน
ค่ะ
ดังนั้นร้านเรา
อ๋อ
ได้ทุก
มีทุกเกรด
มีทุกเกรด
ค่ะใช่
แต่
แล้ว
ค่ะ
มั่นใจได้เลยว่าหยกแท้
มั่นใจ
แน่นอน
แน่นอน
ว่าหยกแท้สี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แท้นี่ปัญหาของส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าหยกแท้นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่บอกว่าสีแท้หรือเปล่านะครับนั่นคือปัญหาหลักหยกย้อมสีมีอยู่มากมายในโลกนี้
อ๋อ
ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือหยกย้อมสี
อย่างนี้พี่ไม้แนะนำคุณผู้ชมสักนิดได้ไหมคะสมมุติเป็นกรณีที่ไม่ใช่สีแท้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อใช้ไปอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ใช้ไปเนี่ยเหมือนกับเสื้อผ้าเรานะครับโดนแดดโดน
ครับ
น้ำโดนอะไรเงี้ยสีมันค่อยๆซิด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 ลงไป
อ
อ๋
เรื่อยๆนะครับ
ื
อซึ่งสีแท้จะไม่
ม
สีแท้จะตรงกันข้ามจะเขียวขึ้นเขียวขึ้น
เปลี่ยนแปลง
จะเข้ม
อ้าว
เขียวขึ้นใช่
ขึ้น
นะคะสำหรับสีเขียวอย่างเดียวนะคะสำหรับสีเขียวเพราะว่าเขามีแร่ธาตุโครเมียม
อ๋อ ค่ะ
สี
ครับ
นี่แต่ว่าตรงนี้ที่เห็นตรงหน้าเนี่ย
ของหยก
อันนี้ก็จะเป็น
มีออกสีม่วงๆด้วยเห
หลาย
ใช่
รอคะ
สีอ่ะ
จ้ะหยกนี้ไม่ได้มีเฉพาะสีเขียวสีเดียวนะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
เขาเหมือนสีสายรุ้งเลยค่ะ
อืม
ครบทุกสี
ในแต่ละสีก็จะมีแต่ละโทนด้วยอย่างสีม่วงนี้มี3เฉดโทนเลย
ค่ะ
โอ
ค่ะ
สีม่วงที่เป็นออกลาเวนเดอร์ที่
้
ค่ะ
ออก pink คือสีชมพูและที่ออกสีน้ำเงินที่เรียกว่าสี
ครับ
blue นั่นเอง
อ๋อ
สีน้ำเงินนี้ยิ่งหายากเลย
โอ้เนี่ยขอชมหน่อยได้ไหมคะสวยมากเลยนี่เห็นไกล
นะคะ ใน ได้ค่ะได้ค่ะในฐานนี้
มีไหนมาฮะ
ๆนี่ขอดูสีม่วงนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูหยกม่วงแล้วเราจัดได้ว่าเราเป็นคนที่นำหยกม่วงมา
โอ้เสียงมันแบบเพราะมาก
เฮ้ยนี่
อืม
ต้องเรียกว่าเป็นหยกยังไงดีคะหยกสีม่วงเหรอคะ
สีม่วง
อันนี้เรียกว่าสีม่วงเม็ดมะปรางปกติแล้วม่วงทั่วไปจะเป็นม่วงจืดๆ
อ่ะสีม่วงเม็ดมะปราง ค่ะ ค่ะ
ครับ
ม่วงเนื้อถั่วถั่วนึกถึงถั่ว
ค่ะ
ครับ
เทียนก็จะให้นึกถึงเทียนอันนั้นก็คือจะเป็นเกรดกลางกับเกรดกลางนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่หยกม่วงตามธรรมชาติแล้วจะเจอม่วงเข้มๆอ่ะยากมาก
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสีพิเศษ
นี่ถือว่าพิเศษนะคะอย่างนี้เท่าไหร่คะพี่เหมย
ก็พิเศษค่ะ ประมาณ 68,000 ค่ะ 68,888 ใช่ค่ะ
68,000
ด้วยความว่าเขาเรียกว่าสีม่วง
แต่ถ้าม่วงแบบนี้ทั้งวง
แต่จะบอกว่าสวยจริง
ทั้งวงก็จะ
หลายแสนเป็นล้าน
ทั้งวง
เป็นล้านเลย
ก็มี
เป็นล้านก็มี
ใช่ครับ
ถ้าสมมติใสขึ้นมาเป็นเนื้อแก้วอีก
โอ้โห
ครับ
ก็เด้งขึ้นไปอีก
ยิ่งใสยิ่ง
อ๋อ
ถูก
แพง
ใช่
ค่ะ
ต้อง
อืม
วงเดียวพันล้านก็มี
วงเดียวไปจนถึงพันล้านก็มี
ใช่งงเลยใช่ไหมฮะคน
ใช่ค่ะ หยกนี้มีที่เดียวในโลกคือที่พม่า
ค่ะ
ในเหมืองจุดเล็กๆค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อือฮึ
ใช่หยกไปช่วย
ทั้งโลกเราเนี่ยต้องไปที่พม่าที่เดียวเลย
ที่เดียวที่เดียว
ใช่แล้วไม่ใช่ทั้งพม่าไม่ใช่แบบเดินเดินขุดได้ในยักษ์เฉพาะทางตอนเหนือ
ค่ะ
อือฮึ
ในแคว้นกะชินนิดเดียวเองนะครับที่ติดกับประเทศจีน
โห ถึงว่าราคามาถึงได้โดดไปขนาด
อืม
เนาะ
นี้
ใช่เพราะ supply มันน้อยเหลือเกิน
นี่
สวยทุกวงอ่ะ
ค่ะ
สวยทุกวงจริง
ผมว่าต้องมาดูเอง
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีแค่กำไรด้วยนะคะคือจริงๆ
ขออนุญาตนะครับพี่ไม้
ใช่
ยังมีอีกหลายอย่าง
นี่นี่นี่
ไอ้นี่อะไร
อันนี้
นี่
อ่ะ
อันนี้
เชียร์
นี่อุ้ยอันเนี้ย
อันนี้แปลกมาก
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่
Jade Roller
Jade roller
คือ Jade for you
อ่า
ทัที
เนี่ย
ใช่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 
เนี่ย
เราทำหยกเพื่อให้คนได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ
ครับ
นี่คือหยกแท้ๆนะคะ
ใช่
ดูมันโปร่งแสง
ขอดูราคา
ใช่
ด้วย
หลักร้อยซะหน่อยค่ะหลัก
ใช่ใช่
นี่หลัก
ครับ
ร้อย
ร้อยหลักร้อยพวกนี้หลักร้อย
ก็สวยมาก
ครับ 488 บาท
นี่ อย่างนี้มีเป็นดอกอะไรคะมีความหมายไหมคะ
เฮ้ยโอเค
ใช่ดอก
ขออนุญาตนะครับ
ดอกอะไรก็ได้ฮะอยากเป็นดอกอะไร
มูล ดอกน่ารักน่ารักมูลคามิอะไรอย่างเงี้ยที่คง
อื
อ๋อมูลคา
ดอก
ม
มี
ญี่ปุ่นใช่ไหมจ๊ะพี่ก็เลยทำออกมาเพราะว่ามี
ครับ
ค่ะ
ลูกค้าเขาอยากได้
นี่เพิ่งเริ่มต้นนะพี่โบแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกเลย
ใช่
อือฮึ
คือเดินมาในนี้ขอให้ได้สัมผัสพลังของหยกจริงๆแท้ๆเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ราคามีหลากหลายมาก
ใช
อืม
แต่ค่วามน่าสนใจนี่แค่ชั้นหนึ่ง
ซื้อง่าย ใช่
ไปชั้นสองเลยได้ไหมคะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะ มาชั้นที่สองกันแล้วชั้นนี้จะเป็นลักษณะยังไงบ้างคะ
ครับผม
ชั้นนี้เราจะมีคอลเลกชันที่เรียกว่า Sister Collection
อือฮึ
เป็นของ Jade Lady อันนี้เขามีฉายา
และ พระด้วยนะ
ครับเป็น
โอ้ยพระ
จะเป็นการรวมสองอัน
คือ
ฮะ
ค่ะ
ซิสคอเนี่ยจะเป็นของหลักพันหลักพันสองพันสามพันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เป็นคุณภาพที่ดีมากเล็กเล็กแต่คุณภาพ
ค่ะ
สวยเนื้อใส
ในอดีตเนี่ยคนสามัญชนอย่างเราถ้าพูดในสังคมจีนไม่มีทางที่จะได้ใช้ของเหล่านี้
ไม่มีทาง ครับ
ดูหนังจีนมาจะเป็นแบบชนชั้น
เฉพาะจาก
ใช
สูง
อ่
่
ราชวงศ์อย่างเงี้ยเนาะคะแม้กระทั่งพระ
าใช่ค่ะ
ใช่
ดิฉันก็
ใช่
ไม่เคยได้เห็นพระที่เป็นหยก
คุณไม้ต้องไปแนะนำพระค่ะ
คือชั้นนี้นอกจากเครื่องประดับของสาวๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะเน้นเรื่องของพระด้วย
ใช
แล้วนี่ไม่ใช่
ชั้นที่สอง
่
ช่วงคุณป๋องสุพรรณนะคะ
ครับผม
เชียร์โบโชมู
ครับ
นะคะคือมีเบญจภาคีด้วย
เชียร์โบโช
ใช่ครับ
เชียร์โบโชมูเลยวัน
บู ครับผม
อ่ะ
นี้ช่วงพิเศษ
เออชื่อช่วงดีเหมือนกันนะ
เอาออกมาให้หมดเลยค่ะ
นะคะ
มีอะไรยังไงบ้างฮะ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะอันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
โอ้โหนี่เบญจภาคีก็มา
ใช่คือ
ใช่
ผมชอบพระเครื่องนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ที่ผ่านมาทำมาหลายรุ่นมากนะครับตั้งแต่
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนี่ก็โอ้โหแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยเรานำไปเข้าพิธีใหญ่
โอ้ ไม่ต้องพูดถึงละ
วัดต่างๆใช่
อ๋อมีปลุกเสกมาแล้วด้วย
โอ้โห
อย่างพระรอดเนี่ยเคยนำไปปลุกเสกที่วัดมหาวันเลยนั่นคือต้นตอของ
ค่ะ
ที่กำเนิดของพระรอดเลย
ค่ะ
item หนึ่งที่ผมอยากโชว์มากอันนี้เป็น
เลี่ยมสวยเลย ครับ
อ่ะ
ความภูมิใจของผม
นี
อ่า
่
เลด
เลดหยก
หยกจักรพรรดิ
โคตรเท่
นี่
ผู้ชายจะชอบแบบนี้นะใส่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ตอนแรก
เท่
นี่
ผมนึกว่าผู้ชายจะชอบ
ใส่กับนาฬิกานะเท่
ครับ
ผู้หญิงก็มีนะคะ
เลย
ใช่
ผู้หญิง
ผู้หญิงชอบ
เชียร์
ก็ชอบเหรอคะ
มากกว่า
นี้ประมาณนี้
60% เป็นผู้หญิง
ถ้าใส่ให้น้องผมแล้วมันออกยากนะครับ
โอ้โห
นั่นน่ะสิอุ้ยพี่ที่นี่
อืม
<laughs> ใส่แล้วชอบ
เขาดีจริงนะไม่ได้เย็นแค่หยกนะเย็นไปยันนี่เลย
ยังไงเหรอ เออ <laughs> ใช่
เย็นเลย
เย็นสิ
เราพยายามจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆว่าหยกเนี่ยนะมันสามารถที่จะทำในรูปแบบแบบเจาะมากนะคะ
ค่ะ นี่
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบแนวทันสมัยเลยเกิดแฮชแท็กนี้ขึ้นมา
ชอบคำนี้มากคุณจะได้เห็นสิ่งใหม่แน่นอนจากหยกในวันนี้
เจ๋งครับ และอีกเยอะเลย
ค่ะ
ไปชั้นต่อไป
ชั้น
ไป
เลยดีกว่าค่ะ
3 นะคะ
คุณหมายพี่เหมยเชิญครับตอนนี้เรามาถึงชั้น3แล้วครับ
ดิฉันมือสั่นตั้งแต่ชั้นแรกแล้วนะ
<laughs> ครับผม
มาชั้น 2ก็สั่นชั้น 3
ดูถูกใจทุกชั้นเอาชั้นนี้มี
ใช่
ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นหลากสี
อะไรพิเศษบ้าง ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ชั้นความแบบสีหวานๆหน่อยนะคะ
ผู้หญิงผู้หญิงหน่อย่
ใช ใช่ค่ะคือเราจะลงในลายของจิวเวลรี่ละ
ครับ
นั่น
เป็นงานที่ สีสวย
ครับ
ค่ะ
เนื้อใสนะคะแล้วก็ต้องเป็นแบบคุณภาพที่ขึ้นตัวเรือนทองด้วย
ครับ
อ๋
นะคะจะอยู่ชั้น
นั่นหมาย
อ
3 ดีไซน์ทันสมัย
ว่าชั้นนี้ราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยผมอยากให้ดูเส้นนี้นี่คือเป็น showcase
ยังไงคะพี่
โอ้
โห
หลายสีมากอ่ะ
นี่ไงนี่ไงหลากสีมาเลยโ
ครบทุกสีครับ
ครับ
อ้โห
นี่ คือแต่ละสีเนี่ย
นี่คือหยกหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เขาจะคนจีนจะให้ความหมายของแต่ละสีนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างสีเขียวเนี่ยเราเขียวเหนียวซับเนี่ยมันมาจากหยกนะครับ
อ่า
ค่ะ
มันมาจากหยกเลย เงินทองนะครับส่วนสีขาวโชคลาภ
อ
อื
สี
ื
ม
แดงใส่แล้วอายุยืน
ม อ่า
ค่ะ
สีม่วงใส่แล้วสุขภาพดี
อ่า
ครบเลย
ครับสีดำความสำเร็จ
นี
อือฮึ
อ๋อ
นะครับ
่
มีความหมายดีๆหมดเลย
อันนี้คืออันเดียวครบเลย
โอ้โห
ครับ
นี่ครับ
นะคะ
อยากให้ดูสีที่หายากอีกสีหนึ่งนะครับที่
เรียน ครับ ครับ
ค่ะ
น้อยคนที่จะเคยเห็นนั่นก็คือสีบลู คุณภาพเนี่ยคืออยู่ที่เม็ดเล็กความฉ่ำความใส
เม็ดเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูใสกว่า
ใช่ความฉ่ำความใส
อ๋อมันเงากว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้จะดูเหมือนขุ่นกว่าแต่ว่า
เออ
แต่อันนี้เขาได้ไซส์
เม็ดเขาใหญ่ ได้
ได้
ครับ
สีอ่อนด้วย
สาย
72 กะรัตนะคะอันนี้จะเป็น light blue นะคะ
ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้ก็จะเป็น deep blue ค่ะ
เพื่อนเชียร์อยากได้ละ
อยากได้เม็ดใหญ่
อันนี้
เพื่อนชื่อธานอส
โอ้ย เฮ้ย
ขาดอยู่นี่เพื่อนชื่อธานอสกำลังแบบอยากได้เม็ดนี้เลยค่ะ
อ๋อธานอสขาดอยู่ค่ะ
ธานอสถามว่าเท่าไหร่คะ
ค่ะชิ้น
เขาเตรียมดีดนิ้วเลยค่ะ
นี้ด้วยความที่ว่าไซส์เขาเป็น exceptional size
ครับ
ค่ะ
70 กว่ากะรัตดังนั้นจะอยู่ที่
ครับ
500,000 โอเค
580,000ค่ะ
ครับ
ไปชั้นต่อไปรับรอง
ครับ
ชั้นที่ 4
ว่ามีดีอีกแน่นอนชั้น4ค่ะ มาแล้วค่ะ
ชั้น
ชั้นของพี่โบเลย
ชั้นนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับผมมากๆนะฮะรสนิยมของผมนี่มันเหมาะกับชั้นนี้แล้วก็มีอะไรที่อยากจะแนะนำผมหน่อยไหมครับ
ค่ะ นี่
อ่ะปีนี้ Jade for you เปิดก้อนหยกขาวจักรพรรดินะคะ
ครับ
ค่ะอุ้ยจักรพรรดิ
ที่เป็นหยกที่เรียกว่าเนื้อแก้วเนื้อใสเนื้อที่ top ที่สุดของหยกสีขาว
โอ้โหนี่ท็อปที่สุด
นะปกติแล้วเนี่ยเราประมูลหยกก้อนมาตลอดแหละแต่เราก็ยังมี save เขาเรียกว่าเป็นสต็อกของทางคุณพ่อคุณแม่เก็บไว้แต่ด้วยความที่ไม่มีประมูลมา3ปีแล้วป
ครับ
ค่ะ
อืมี
นี้ต้องงัดก้อนนี้ออกมาค่ะ
ที่เก็บเก่าเก็บเอามาใช้
ใช่งัดออกมาทำคอลเลก้ชันดังนั้นจึงได้แหวนนะคะเม็ดใหญ่ถึง33กะรัต
โอ
อู้หู
นี้
33 กะรัต
ราคาวงนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่เหมย
วงนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 699,000 ประมาณนี้
อ๋อโอเคเดี๋ยว
700,000ขึ้น1,000ครับ
700,000
ครับ
ประมาณ 1,000
คืนพัน
ถอดป้ายออกไปเลยค่ะรับค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารับก็คือเอารถผมมา turn ได้เลยนะครับตรงนี้
อะไรไม่ได้หรอกอันนี
อีกสีหนึ่งที่เรียกได้ว่านะคะไปไกลละคือหยก
้สวย อันนี้ก็เพิ่งเสร็จ
นี่
นี่ครับ
เขียวจักรพรรดิค่ะ
โอ้โห นี่
สีอิมพี
แสดงว่าหยกจักรพรรดิเขามีหลายสีเนาะ
สองสี
ใช่ไหม
สองสี
ครับเขียวกับขาว
วิเหมาะนะเหมาะเลย
เหมาะไหม ขอดูราคานิดนึงไม่ค่อยเหมาะนะ
เหมาะสิ
ร้านกลาง
145,000
ไม่ใช่ค่ะตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ๆตกศูนย์ไปตัวหนึ่งนะ
คุณคะ
ล้าน
1,450,000เชียร์ลองดู
เดี๋ยวนะ
ครับ
ทำไมถึงราคาสูงขนาดนี้สีเนี้ยฮะพี่
อยากให้เห็นในไฟลองเอามา
ลองมาดูในไฟ
เอาขอแบบ
ดูในไฟนิดหนึ่งครับ
อ่ะ
อุ้ยสวยสวยสวยเลยสวยเลยสวยมาก
เห็นไหม
คือไม่มีอะไรที่ขุ่นเลยนะมันดูใสแล้วมันดู
ครับ
มันใสเป็นแก้ว
โปร่งอ่ะ
ยิ่งถ้าดูในแดดใน
เลย
ครับ
แสงแดดยิ่งจะเห็นความชัด
ขออนุญาตวิ่งไปดูตรงแดดข้างล่างแป๊บนึง
โอ้ ไม่ต้องดิฉันแอบเห็นแวบๆไปที่ตรงคอพี่เหมย
เฮ้ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
พี่เหมยอันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้เติมศูนย์เข้าไปอีกตัวหนึ่งเลยฮะ
เติมศูนย์เข้าไปอีกตัว
ค่ะ
หลัก
10
สิบ
อันนี้ค่ะใช่เป็นหลัก10
ล้าน
ล้าน
10 ล้านบาท
ค่ะ
บ้าไปแล้ว
เพราะว่า1 เม็ดสามารถไปทำหัวแหวนได้ด้วยค่ะของสร้อยคอของบาบาร่าฮัตตันที่ประมูลไป1,300 กว่าล้าน
โอ้โห
ค่ะ
เส้นประมาณเท่านี้แหละ
เส้นเม็ดใหญ่กว่านี้เม็ดใหญ่กว่านี้
ไม่จะโตกว่าใช่ครับ
สุดแล้วนะ แต่ว่า
พี่ไม่อยากขึ้นไปชั้นอื่นแล้ว
พี่เราต้องไป
ฮะ
เพราะว่าภารกิจเรายังไม่สำเร็จเดี๋ยว
นี่จะ 20 ล้านแล้วนะ
มันต้องมีกว่านี้อีกใช่ไหมคะพี่
ค่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆไปดื่มกาแฟ
ชา
โอเค
ที่ชั้น 5นะคะที่
กาแฟ
ครับ
ข้างบนเราจะมีแบบหยกแกะสวยๆที่สามารถนำมาทำกำไลได้นำมาทำหัวแหวนได้แต่ไม่ทำเอาไปเป็นหยกแกะ
นั่นแน
เดี๋ยว่
เอาล่ะนี่ทีเด็ดเลยนะ
ไปดูกันข้างบน
อยากเห็นเหมือนกัน
คะไปต้องไปแล้วค่ะ
ไปพวกเราขึ้นไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนดี
ได้เลยค่ะ
เอ
กว่า
้ย
ค่ะ
เป็นวักหน่อย
ครับผมนี
นี่
ยินดี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้น
มาถึง
5
ชั้น 5
ครับผม
ค่ะ
ชั้นที่เป็นที่สุดของ Jade for you ที่นี่
ใช่ค่ะพี่ก็ได้เตรียมจอกหยกนะคะกับกาแฟนาชาไว้ในการต้อนรับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่แบบสบายๆ
อุ้ย ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาดื่มกาแฟกันแล้วก็ดูหยกงานแกะสวยๆที่หาดูยากๆในชั้นนี้กันค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ลองชิมดูครับกาแฟเรา
เชิญท่าน
เชิญค่ะ
ปลูกเองครับ
พี่
ขอบคุณมากครับท่านน้อง
กาแฟปลูกเองด้วยเหรอคะ
กาแฟปลูกเองครับผม
ใช่ค่ะ
ที่ไหนคะที่ไหนเอ่ย
ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะชื่อนาชากาแฟอันนี้เป็นกาแฟพันธุ์พิเศษอาราบิก้า100%
โห ครับ
แล้วจอกหยกนี่คือมีขายที่นี่ด้วยไหมคะ
แกะเอง มีค่ะ
มีครับมีครับประมาณ
โอ้
มีค่ะ
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
เซตนี้10,000 กว่าบาทเหรอครับ
ชิ้นเดียว
ต่อชิ้นโอเค
ชิ้นหนึ่งเนี่ยพี่นี่เรากำลังดื่มกาแฟแก้วละ10,000 กว่าบาทอยู่นะพี่
ไม่แต่มันทำให้รสชาติของเครื่องดื่มที่เราทานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ดีขึ้นนะครับอย่างกาแฟเนี่ยดื่มแล้วอร่อยหอม
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
แต่หอมจริง
แชมเปญอือหือ
ต้องบอกพี่ไม้กับพี่หมวยปกติผมไม่ดื่ม
อ่ะขอชนนิดนึงได้ไหม
ขออนุญาต
กาแฟ
คะ
นะคะ
นะแต่ว่าวันนี้ต้องดื่มนะขออนุญาตครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหยกนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ดื่มแบบ
Cheers
แอบเปิดหน้ากากได้นะคะ
นะคะ
อ่ะอย่างชั้นนี้มีความพิเศษยังไงพี่ไม้พี่หมวย
คือชั้นนี้จะเป็นชั้นที่เก็บงานแกะสลักขั้นเทพนะครับคืองานฝีมือที่เขาเรียกว่าศิลปะชั้นสูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
การแกะหยกเนี่ยไม่ใช่ใครก็แกะได้
อืม
ไม่ใช่วันนี้อยากแกะเอามาแกะเลยไม่ได้ต้องใช้ประสบการณ์บางทีเป็นหลายสิบปีกว่าจะ
ครับ
ค่ะ
อย่างชิ้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นชัดเลย
ครับ
นะครับชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ สวยมากๆนะครับ
อันนี้คือหลายสีมากอะ
ชิ้นหนึ่ง ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเอาจริงคุณผู้ชมคิดภาพไหมตอนมาที่ให้มันเป็นก้อนเราจะรู้ได้ไงว่าชั้นไหนจุดไหนมันเป็นสีอะไรมัน
นั่นสิ
อืม
หลายๆครั้งเนี่ยเราดีไซน์เราใส่ธีมไปก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแกะเนี่ยพอเจอสีหรือเจออะไรเราก็หาเรื่องราวเข้าไปเติมตรงนั้น
แสดงมันต้องคอยแก้ปัญหา
ใช
มันต้องใช่ครับ
ค่อ่ยๆ improvise ไปเรื่อย
ศิลปะการแกะหยกมันเป็นผมเรียกว่าเป็น the art of subtraction
ค่ะ
คือเอาออกไม่ใช่
ๆครับ
เวลาเราวาดรูปเติมเติมเติม
ไม่ได้เติมเข้าไป
ไม่
อืม
แต่อันนี้
ได้โปะไม่ได้อะไร
อืม
แกะ
เข้าไป
อืมอืม
เอาออกเอาออกเหลือแต่ส่วนที่สวยที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้บอกราคาได้ไหมคะว่าอย่างชิ้นนี้เท่าไหร่คะ
อ่ะ ครับประมาณเขาเป็นหลักก็ได้นะครับ
ก็น่าจะครึ่งครึ่งเหมือนใกล้ๆครึ่งครึ่งล้านใกล้ๆล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบ
ครับประมาณนั้น
โอ้โห
ค่ะ
800,000
ค่ะประมาณนั้นนะคะ
โอเค
ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าไม่ได้เอามาเพื่อขาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่สะสมเก็บไว้
อืม
ค่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้ เราได้มาเห็นหยกในอีกหลากหลายแง่มุมโดยเฉพาะการเห็นหยกที่มีชีวิตเลย
อืม ใช่ครับ
พี่โบ
ไม่ใช่แค่เครื่องประดับนะเป็นอะไรได้หลายอย่างพี่ว่าถ้าติดเนี่ยติดให้ทั้งตึกเขาไปเลยดีกว่า
ยังไงอะ ใช่ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมมันเป็นชิ้นนะพี่ว่ามันไม่ได้แล้วแหละ
ถูกต้องเพราะว่าคือวันนี้ไม่ได้เราเห็นแค่สิ่งที่สวยงามสิ่งที่มีมูลค่าอย่างเดียวแต่เราได้ความรู้แล้วเหมือนได้
พิเศษทุกชิ้นอ่ะ อืม ใช่ครับ
ค่ะ
ครอบครัวใครที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้
อืม
Jade for you ก็ยินดีที่จะ
ครับ
ยินดีค่ะ
ต้อนรับ
คุณไม่ใช่ลูกค้าแต่คุณคือครอบครัว
ใช่ไหมคะ
ถูก
สำหรับคน
ใช่
ต้อง
ที่รักหยกเหมือนกัน
ความ
นะคะเอาล่ะขอ
ถูกต้อง
ครับ
ติดโบให้กับที่นี่เลยแล้วรวมถึงทั้งสองท่านที่มาให้ความรู้ในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
เหมาะ
ขอบคุณค่
ครับ
สมที่สุดครับขอบคุณมากครับพี่เหมยพี่ไม้ครับ
ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติมากๆขอบคุณค่
ใช่
นี่นะพี่ๆคะถ้าอยากที่จะติดตามหรือ
ะ
อืม
ว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
ครับ
ครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะจะยังไงติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ในเราทำทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะในช่องทางออนไลน์มีทั้ง
ครับ
Facebook Jade for you 9 นะคะ IG ด้วย Instagram ก็ Jade for you ใน
ค่ะ
YouTube Jade for you Thailand แล้วก็ใน
ค่ะ
LINE แอดสามารถ at sign Jade for you ได้เลยเรามีแอดมินดูแลนะคะ
ครับ
อ่า
อืม
ตลอดเลยนะจนถึงเที่ยงคืนสามารถ
ครับคืออยากจะให้ลองเข้าไปชมไลฟ์เราก่อน
ถามได้ ไลฟ์ของเราด้วย
ค่ะ
เราเป็นบอกได้เลยว่าเป็นไลฟ์ที่ lively สุดๆคือ
เหมือนไม่ได้เปิดมาแล้วมาขายขายขายไม่ใช่อย่าง
อืมสบายสบาย
ไม่
นั้นค่ะ
ค่ะ
การขายเป็นเรื่องรองการ
ไม่ได้ hard sell
ให้ความสนุกสนานให้
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้แล้วก็เป็น community หยกเนี่ย
ผมต้องตามแล้วแหละ
ได้เลยนะคะอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าจะติดตามอะไรเพิ่มเติมไปที่ Jade for you แฟนเพจและช่องทางต่างๆทุกอย่าง
ครับ ครับผม
อย่าเดินเข้าไปเจดดากอนดากอนเจดมีแต่ติ่มซำนะคะ
ถ้าจะได้ซาลาเปาแล้วขนมจีบมาแทนนะครับ
นะคะไม่มีอันนี้นะคะโอเคได้ฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆจริงๆขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณค่
มากครับพี่ไมค์กับพี่เห
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
มย